สวัสดีครับผม ช่องหนูใบเตยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาดู น้องพีกับน้องฟิล์มนะครับผมเอาช้างอาบน้ำเสร็จนะครับ ขี่ช้างกลับบ้านนะครับผม ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับผม
พาช้างไปอาบน้ำนะนามี
ครับผม แวะนะครับน้องจะแวะดึงหญ้าหน้าบ้าน ไปเรื่อยๆครับผมในหมู่บ้านนะครับผม กลับมาจากแม่น้ำมูลครับหนูหนูใบเตยนะครับนี่จับอะไรแล้วหนู หนูใบเตยจะกลัว กลัวกลัวหมานะครับผม หมาก็หมาตัวเองแหละครับผม หนูใบเตยกลัวหมาครับจะเดินระแวงระแวงหน่อยนะครับผม พาน้องพีกับน้องฟิล์มนะครับผม ขี่น้องใบเตยกลับบ้านนะครับ ถึงเวลากลับบ้านแล้วอาบน้ำเสร็จนะครับผม จะเข้าหลักนอนครับผมที่บ้านนะครับ <laughs> ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วครับผม หนูใบเตยถึงบ้านแล้ว สุดยอดเลยนะครับผมควานน้องพีกับควานน้องฟิล์มนะครับผม กับหนูใบเตยนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ